สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ไวรัสโควิด -19 กำลังระบาด ส่วนที่กำลังแพร่ไป ทุกที่นะครับกรุงเทพมหานครเองก็ได้มีนโยบายในการที่จะขอความร่วมมือ และก็เลยออกประกาศต่างๆเพื่อขอความร่วมมือจากประชาชน ในส่วนต่างๆอย่างเช่นผู้ประกอบการ ในส่วนผู้ประกอบการก็จำหน่ายอาหารของกินต่างๆงด นะขอความร่วมมืองดทานอาหารที่ร้านโดยการไปทานอาหารแล้วก็ตักกลับไปทานที่ทำงานหรือที่บ้าน ในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็นสถานที่ ไม่ว่าห้างสรรพสินค้าหรือส่วนต่างๆก็จำหน่ายได้เฉพาะของสดอาหารการกินที่เรา ไปจับจ่ายซื้อสินค้ามาทานทำกับข้าวที่บ้านนะครับในส่วนที่ส่วนอื่นๆที่ไม่ค่อยจำเป็นนะฮะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ในศูนย์ต่างๆก็ขอให้งดช่วงนี้งดไปก่อนนะครับตลาดร้านค้าต่างๆก็ขอความร่วมมือ เจ้าของตลาดและประชาชนโดยทั่วไปที่จะไปจ่ายกับข้าวอาหารสดต่างๆให้เจ้าของตลาด ตั้งเจลล้างมือเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ไปก็ใช้แมสหรือ ผ้าปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเดินเข้าในแหล่งที่ เสี่ยงที่เสี่ยงก็คือคนเยอะๆนั่นเองนะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรไป และกรุงเทพมหานครก็มีความห่วงใยในการที่ประชาชนเดินทางไปตามจังหวัดนะครับหรือเดินทางจากจังหวัดมาในกรุงเทพมหานครก็ได้ขอความร่วมมือประชาชนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้เดินทางไปต่างจังหวัดเพราะเราไม่แน่ใจว่าในตามจังหวัดอาจจะเจอติดหรือพบกับผู้ติดเชื้อหรือไม่ หรือการที่ไปต่างจังหวัดอาจจะมีเชื้อของตัวเองโดยเราไม่รู้ตัวไปแพร่ไปตามจังหวัดเองทำให้การควบคุมลำบาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอความร่วมมือในส่วนสำนักงานเขตบางบอนเองก็ได้ขอความร่วมมือของประชาชนโดยการประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการและประชาชนในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดภาครัฐโรงเรียนต่างชุมชนต่างๆให้รับทราบถึงวิธีการป้องกันนะครับถ้าเมื่อสงสัยก็ไม่ให้ออกไปจากบ้านหรือถ้ามีอาการเจ็บคอป่วยเป็นไข้ ก็ให้รีบไปหาหมอเพื่อหมอจะได้ตรวจ ว่าเราติดเชื้อไวรัสหรือไม่ ส่วนสำนักงานเขตเองก็มีการคัดกรองผู้ที่มาติดต่อที่เขตนะครับตั้งแต่ประตูเข้าแล้วก็มาเข้าใน สถานที่ อาคารก็มีการเช็ควัดอุณหภูมิ ว่ามีอาการไข้หรือไม่แล้วก็ล้างมือแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ต่างๆตามที่หน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อให้ทราบว่าเราได้ผ่านการตรวจคัดกรองมาแล้วว่าเราไม่ได้เป็นมีไข้แล้วก็เข้าประตูหนึ่งแล้วก็ออกประตูหนึ่งครับแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนในการอยู่ห่างกันเป็นระยะ 1 เมตรขึ้นไปนะฮะอย่าไปอยู่ติดกันแล้วก็ใช้ผ้าปิดจมูกปิดปากเพื่อพูดคุยกันให้น้ำลายหรือสิ่งที่ น่าจะเป็นเชื้อในการที่จะ เผยแพร่ร้ไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆด้วยนะครับเรื่องอาหารการกินในประเทศไทยมีพร้อมหมดทุกอย่างไม่ต้องไปกักตุนนะฮะก็มี ขายตลอดนะแต่ช่วงนี้ในระยะนี้ก็เพียงขอความร่วมมือของให้พวกเราเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปว่าไม่ควรออกไปในแหล่งชุมชนต่างๆตามที่กรุงเทพมหานครได้ประกาศไปแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือประชาชนท่านได้การติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันโรคไวรัสเกิดขึ้นในพื้นที่เขตบางบอนกรุงเทพมหานครและ ทั่วประเทศไทยครับขอบคุณมากครับ
บางบอนตรวจเข้มเพื่อความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นายบวร ศรีนิยมตรงผู้อำนวยการเขตบางบอนจัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองตรวจเข้มข้าราชการบุคลากรบริเวณประตูทางเข้าด้านหน้าฝ่ายเทศกิจ ก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่และประชาชนที่มาติดต่อราชการซึ่งมีจุดคัดกรองพร้อมเจลแอลกอฮอล์ให้บริการประชาชน นอกจากนี้ยังจัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดประตูโต๊ะอุปกรณ์ตลอดทั้งวันทุกๆชั่วโมงในสำนักงานเขตบางบอน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการอีกด้วย สำนักงานเขตบางบอนขออภัยในความไม่สะดวกและขอขอบคุณทุกท่านในการให้ความร่วมมือเรามุ่งมั่นร่วมใจต้านภัยโควิด เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ